ชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเขาเรียกว่าเตรียมเครื่องมือนะครับ แล้วก็การเช็คความพร้อมว่าเราสามารถ ลงเรียนนะครับ พร้อมเรียนหลักสูตร React Native หรือเปล่านะครับ ก็คือการลงเครื่องมือ เอาละบางครั้งเนี่ยเราจะลงยังติดตั้งไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะโทรติดต่อเข้ามาที่เจ้าที่เจ้าที่ได้ช่วยทำการเช็คให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้จริงๆเนี่ยก็หรือไม่สะดวกจริงๆเนี่ยก็ลงโปรแกรมรอไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดมาลงตอนวันที่เรียนเลยเนี่ยโปรแกรมมันเยอะมากนะครับ พวก Android Studio พวกเนี้ยจะเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ไม่ควรจะ เป็นต่ำกว่า Windows สิบ นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Mac ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ RAM ไม่ควรต่ำกว่าแปดกิกนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า Hard Disk ควรจะมีพื้นที่เหลืออย่างน้อยมาสัก ยี่สิบ กิก ถ้าเป็น เอส เอส ดี จะดีมากนะครับ เอาละเบื้องต้นนะครับ ก็ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ คือผมมีคลิปสอนลงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปในการแค่ตรวจเช็คเฉยๆว่าเราพร้อมไหม ส่วนว่าเอ๊ะเราลงหรือยังเนี่ยสามารถนะครับดูที่ description ใต้ล่างของ YouTube นี้ได้ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์นะครับ ถึงวิธีการลงเอาไว้ แต่ว่าผมให้ดูก่อนแล้วกันว่ามันคือคลิปไหนนะครับ ก็เข้า YouTube เนี่ยแหละครับ แล้วก็ CMDev นะครับ แล้วก็ React Native นะครับ สองศูนย์สองศูนย์ ก็ได้ครับ <coughs> นะครับ ผมจะมีสอนการติดตั้งทั้งบน for Mac แล้วก็ for Windows นะครับ ก็เนี่ยจะเป็น playlist เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็น playlist เลย รู้สึก for Mac นี่จะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด for Windows เนี่ย รู้สึก for Mac จะมีกี่ episode ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ ใต้ description แล้วกันเนี่ย จะเป็นลักษณะ playlist นี้นะครับ รู้สึก for Mac นี่เยอะเงินนะ การติดตั้งนะครับ เห็นไหม follow ตามนี้เลยครับ step by step มันมันหลายคลิปผมทำเป็น step by step นะครับ ก็ทำการติดตั้งเตรียมรอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามาเขาเรียกว่าซัดวันที่เรียนเลยเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ เอาละเบื้องต้นก่อนนะครับผมจะทำการเขาเรียกว่า ลองรันให้ดูอีกรอบหนึ่ง for Windows ก็มีนะครับ for Windows ก็ ตรงนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าน้องเขามีการแบ่งไหมเดี๋ยวผมจะแยกเป็น for Windows กับ for Mac ให้นะครับ อันนี้ก็ ผม back กลับมาก่อน อันนี้ผมใช้วิธีการรีโมทเข้ามาที่เครื่อง Windows นะครับ อันนี้ for Windows ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็กดตรงนี้มันก็จะมี playlist ที่เป็น for Windows นะครับ โอเคไหมนะครับ เอาละคราวนี้วิธีการเช็คนะครับ ก็ผมปิดไอ้เบราว์เซอร์ทิ้งไปก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ การเตรียมพร้อมเนี่ยนะครับ ก็ของทุกหลักสูตรนะครับ สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Code Mobile ได้ แล้วก็ scroll มาที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็การเตรียมเครื่องมือก่อนมาเรียนนะครับโอเคไหมนะครับ เอาละเบื้องต้นเลยก็เปิดเจ้าตัว Android Studio นะครับ เช็คก่อนว่าเรามี Android Studio หรือยัง แล้วก็ Simulator เนี่ยเราทำการสร้างขึ้นมาหรือยังนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนนั้นเนี่ยจะบอกวิธีการอยู่แล้ว อันนั้นถ้าทุกอย่างโอเคเสร็จปุ๊บเราก็กดปิดไปก่อน นะครับจากนั้นเราจะต้องทำการเขาเรียกว่าเปิด Command Line ขึ้นมานะครับ ก็ cmd ครับ แล้วก็ทำการ cd เข้าไปที่ Desktop นะครับ แล้วก็ลองสร้างโปรเจกต์ React Native สักตัวหนึ่ง วิธีการคืออย่างแรกก่อนเช็คก่อนว่าเรามีการลงเจ้าตัวที่ชื่อว่า React Native นะครับ แล้วก็ขีด version ครับ เรามีการลงเจ้าตัว React Native ซี แอล ไอ หรือยัง ถ้าลงเวลาพิมพ์ปุ๊บเนี่ย มันจะเจอคำสั่งเหล่านี้นะครับ อันนั้นเราก็เริ่ม new project ได้ ผมก็จะ new project ง่ายๆนี่แหละนะครับ ก็คือ React นะครับ Native แล้วก็ init ครับ ตามด้วยคำว่า เช่น rn demo แล้วกัน enter นะครับ มันก็จะเป็นการดาวน์โหลด template แล้วก็ทำการเริ่มที่จะลงนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนดาวน์โหลดอีกโปรแกรมหนึ่งรอไว้ด้วยนะครับ ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Git นะครับ ก็คือเข้าไปที่ลิงก์นะครับ Git แล้วก็ดาวน์โหลด Git มา วิธีการเช็คว่าตัวเองดาวน์โหลดแล้วหรือยังนะครับ ก็เมื่อคุณลงเสร็จ คุณต้องเปิด Command Prompt ใหม่นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า git ขีด version ในกรณีเครื่อง Mac นะครับ ในกรณีนี้ไม่ต้องลงเครื่อง Mac มันจะมีซอฟต์แวร์ Git อยู่แล้วนะครับ เป็น Source Control Version นะครับ ลงไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือเราค่อยว่ากัน เอาละเมื่อกี้ผมเพิ่ง new project ไปนะครับ อันนี้ก็ ต้องรอมัน เขาเรียกว่า ดาวน์โหลด ไอ้เครื่อง Windows เนี่ยมันจะต้องคอย keep enter in นะครับ ผมพยายามจะนั่น ก็เดี๋ยวพอ new project มาเสร็จเนี่ย ก็เดี๋ยวบางคนอาจจะต้องมีการเซต พง set path นะครับ ซึ่งในคลิปไอ้ตรงนั้นน่ะจะมีสอนอยู่แล้วว่าเซตได้ไง อย่างกรณีเครื่อง Windows ก็ไปดูที่ part Windows นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ ก๊อปลิงก์ไว้เลยนะ ระหว่างรอนี้ก็ผมก็จะไป playlist ของตัวนี้ นี่ for Windows นะ เห็นไหมนะครับ ผมก็จะก๊อปลิงก์ playlist ไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปแปะที่ description นะครับ ผมอาจจะทำการ ขออนุญาตกลับมาที่หน้าจอ Mac อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ take note ไว้เลยนะครับว่าอันเนี้ย เป็น for Windows นะครับ install นะครับอันนี้ for Windows แล้วกันนะ install React Native นะครับ on Windows นะครับ สิบ นะส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็น for Windows เอ้ย for Mac โอ เอส นะครับ on Mac โอ เอส นะผมจะกลับมาที่หน้านี้นะครับกรณี Mac นะครับก็จะ back กลับมา ระหว่างรอมัน new project นะครับอาจจะเป็น search ก็ได้ครับ React Native CMDev สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมมีสอนลงทางนี่อ่ะก็จะมาที่นี่มั่ง อันนี้จะเป็น for Mac นะครับ เยอะนิดนึงนะครับ step มันเยอะนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆลงนะครับ เพราะมันลงตอนเรียนเนี่ยเราจะเสียเวลาไปกับการลง เพราะเนื้อหาที่นี่เราไม่ได้มาเรียนเพื่อลงโปรแกรม เราเรียนเขียนโปรแกรมนะ แต่ว่าคนที่ลงมาสำเร็จเนี่ยก็จะมีสอนอยู่ดีนะครับ ให้เตรียมตัวมาก่อน อันนี้ก็เป็น for Mac เดี๋ยวผมจะก๊อปเนี่ยแปะไว้ที่ description ของ YouTube นี้นะครับ เอาเรามาดูกันนิดนึงว่า new เสร็จยังนะครับอ่าเนี่ยมันต้องคอย keep enter นะครับ ก็โหมันจะนานนิดนึงครับ แต่จริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึงก็เสร็จ ระหว่างที่รอมันเนี่ย มันก็จะมีโปรแกรมหนึ่งครับ ที่เสร็จแล้วนะ รู้สึกจะเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเช็คก็นะครับเราต้องทำการติดตั้งโปรแกรม วี เอส Code ซึ่งผมติดตั้งไปแล้วล่ะ ถ้าเกิดติดตั้งไปแล้วเนี่ย ก็พิมพ์คำว่า code ก็ได้ครับ ในกรณีเครื่อง Windows สามารถพิมพ์คำว่า code โดยตรงได้เลย แต่ผมขออนุญาตไม่พิมพ์ดีกว่า เอาเป็นเปิด วี เอส Code Manual ดีกว่า จะได้เห็นภาพ แล้วก็เปิดโปรแกรมนะฮะ Visual Studio Code ขึ้นมา เครื่อง Mac ก็เหมือนกันนะครับ ลงไงไปดูจากในคลิปนะครับจากนั้นก็มาที่เมนูไฟล์ครับ Open Folder แล้วก็ไป Desktop นะครับ แล้วก็เลือกเจ้าตัวโฟลเดอร์ที่เรา new ขึ้นมาคือตัวนี้แหละ select นะครับจากนั้นก็มาที่เมนู Terminal ครับ ตรงนี้ต้องอย่าลืมว่าเปลี่ยนเป็น Command Line ก่อนนะครับ ของเดิมคุณอาจจะเป็นคำว่า PowerShell นะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็น Command Line วิธีการก็คือกดที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีคำว่า Command Prompt ขึ้นมาให้เลือกอันนั้นต้องปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็เปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันถึงจะเป็นเจ้าตัว ซี เอ็ม ดี เอาล่ะ เราก็ลองรันกันเลยครับ โดยการพิมพ์ก็ React Native นะครับ แล้วก็ run แล้วก็ Android ไอ้นี่เราจะต้องทำการ Start Simulator มารอก่อนนะครับ ก็การ Start Simulator เนี่ย ก็อาจจะช่วงแรกเนี่ย อาจจะใช้เจ้าตัว Android Studio นะครับ ก็ Search Android Studio แล้วก็ Start Simulator ขึ้นมา manual ก่อน มารอไปก่อนได้เลยนะครับ อันนี้คือ cross check ถ้าเกิดคนไหนทำไอ้พวกนี้ได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้ว ก็เครื่องน่าจะพร้อม Android Studio ก็พยายามเช็คด้วยกันว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจริงในคลิปเนี่ยจะมีการสอน Start Simulator ผ่าน วี เอส Code เลย แต่ว่านี่ผมพยายามจะทำแบบดิบๆก่อนนะครับ ก็วิธีการ Start Simulator ก็คือกดที่ตรงนี้ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่มีโปรเจกต์อะไร new เข้ามาเลยนะ ผมจะ close ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็สามารถมาที่ตรง config แล้วก็ เอ วี ดี manager ครับ แล้วเราก็สร้าง simulator แล้วก็ start ขึ้นมานะครับ เราจะต้อง start simulator ก่อนที่จะ run เอาละจากนั้นผมก็จะรอ simulator มันขึ้นมา ทันทีที่มันขึ้นมาก็จะ run นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย อันนึงก็คือต้องเช็คด้วยว่าเราลง Java หรือยัง วิธีการเช็คก็คือพิมพ์คำว่า Java นะครับ ขีดขีด version ดูซิว่าลงยังต้องเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ ผมเซตไปเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะผมจะเริ่ม run แล้วนะครับ React ขีด Native แล้วก็ run Android นะครับ โอเค มันก็จะทำการ build นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เซต path เปิดอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ error นะครับ ก็เดี๋ยวดูซิว่ามันจะมี error ไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะเปิดหน้าต่างที่เป็นเจ้าตัว Metro ขึ้นมา ครั้งแรกก็จะนานนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการเช็ค ครั้งต่อไปก็จะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยจะเป็นหน้าต่าง Metro กรณีเครื่อง Windows มันชอบช้าๆนะครับ เวลาขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ Enter นิดหนึ่ง Activate มันหน่อยนะครับ ตอนนี้มันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลด เนื่องจากเครื่องผมเนี่ยมันน่าจะมีการเซตระหว่างที่มันทำการ sync เนี่ยอธิบายให้ฟังว่าเครื่องผมมีการเซตเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่มีปัญหา แต่คนไหนไม่มีเซตเนี่ย ก็ขอเช็คนิดหนึ่งว่าตัวเองเซตหรือยัง ก็โดยการไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ edit แล้วก็ environment นะครับเลือกตัวนี้ เราต้องทำการเซตตัว class path นะครับ ตัว path แล้ว environment path ที่ชื่อ Android Home นะตรงนี้ต้องเซต แล้วก็ Java Home โอเคป่ะ แต่ละคน path มันจะไม่เหมือนกันนะครับกรณีของ Android Home นะ ตัวใหญ่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการเช็คเนี่ยว่าของเราอะไรก็ไปที่เจ้าตัว Android Studio เนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ เอส ดี เค Manager เนี่ยก็ path เนี่ยมาใส่ โอเคไหมนะครับ เอาละในขณะเดียวกันนะครับ อันนี้นะมันอยู่ไหนเนี่ย มันซ่อนๆนะครับ มันชอบซ่อน หาไม่เจอ ก็นั่นแหละอีกอันนี้ก็คือ Java Home Java Home ส่วนมากก็จะอยู่ที่ Drive C นะครับ Drive C แล้วก็ Program Files นะครับ แล้วก็มองหาคำว่า Java คือตัว J กดตัว J ไปก็ได้อ่าแล้วก็นี่ เจ ดี เค เนี่ยก็คือพวกเนี้ยคือ class path นะครับ แล้วก็ทำการไปเซตนะครับเนี่ยใน environment อีกทีนะฮะสองตัวเนี่ยต้องต้องเซตก็อีกอันหนึง option เสริมแล้วกันใน path ตรงนี้นะครับ กด edit เข้าไปเราต้องทำการเพิ่มเจ้าตัวโฟลเดอร์ bin ของตัวนี้เข้าไป เพื่อที่เราจะได้สามารถพิมพ์คำว่า Java นะจาก command line ได้เลยนะครับ เมื่อทำเสร็จปุ๊บต้องอย่าลืมกดโอเคโอเคนะครับ เข้าไปด้วย ตรงนี้ก็เสร็จแล้วล่ะ มันกำลังบิวข้างล่างมันจะนานครับต่อไปก็จะเร็ว ก็ก็รอแป๊บหนึ่ง ถ้าคนไหนไม่อยากรอก็จะเร่งวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ผมจะค่อยๆไปของผมนะครับจุดนึงที่ต้องควรระวังคือเครื่อง Windows นะครับ เมนูเงี้ยต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษบางคนเป็นภาษาไทยมันจะมีปัญหาเรื่อง path นะครับ แล้วก็ Antivirus ก็ควรปิดซะนะครับ อันนี้ก็เครื่องนี้สเปคแรม สิบสอง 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 กิกนะครับ ก็เป็นเครื่องเก่ามากแล้วล่ะ ไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ด ปีนะครับ แต่ว่าอาศัยแรมเยอะนะครับ ก็ยังพอถูไถได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ ส่วนมากก็จะเน้นที่แรมกับฮาร์ดดิสก์เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะรอรัน ในกรณีเครื่อง Mac ก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ นะครับ ใกล้ละนะครับ ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ ให้เห็นทุก step เลย นะครับ ใครที่อยากจะนั่น แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้กัน ถึงแม้คนไหนจะไม่เรียนกับผมนะครับ ก็สามารถเอาเนี่ย ไปดูได้ เผื่อบางคนอยากจะเริ่มต้นติดตั้ง เขาเรียกว่าซอฟต์แวร์แต่ละแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นพวก React Angular อะไรนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Code Mobile นะครับ ใน section ที่เป็นไอสอนสดเนี่ยแหละ แล้วก็ scroll มาที่ด้านล่างนะครับ เนี่ยผมก็จะสอนวิธีการเตรียมความพร้อมนะครับ การลงพื้นฐานเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ สามารถไปดูได้ นะครับ โอเค อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะ ขอดูซิ เก้าสิบสองละนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ Simulator อ่า Simulator ก็เช็คนิดนึงนะว่าว่ามันสามารถเชื่อมต่อ Network ได้ไหม ตัว Simulator เองเนี่ยพยายามไม่ต้องเป็นเวอร์ชันใหม่มากนะครับ เป็นเวอร์ชันต่ำกว่าใหม่ล่าสุดสักอันหนึ่ง บางทีใหม่เกินไปมันจะชอบมีปัญหานะครับ อันนี้เหมือนจะมี error นะครับ unable อะไรบางอย่างของมัน แต่ก็ปล่อยไปก่อน นะครับ มันยังคงวิ่งได้อยู่ ก็ปล่อยมันไป นะครับ เครื่องมันช้า เครื่องนี้ช้านะครับ อ่า build success ละ อันนั้นเราก็คาดหวังกับหน้า template ของมันที่จะขึ้นขึ้นมานะครับ เอาละผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรมาก ตรงนี้ Metro จะสังเกตว่ามันจะนิ่งๆ เรากด enter นิดหนึ่งครับ บางทีเราต้องเครื่อง Windows อะต้องคอย activate นิดหนึ่ง บางทีไม่กดมันไม่ขึ้นนะครับ เครื่อง Windows แต่เครื่อง Mac อาจจะชอบโอเค แต่เครื่อง Windows ต้องคอย ขอ enter นะครับจำไว้เลย บางทีเอ๊ะรอนานแล้วไม่ได้ บางทีมัน time out ไป เพราะว่าเราต้องมากระตุ้นมันนะเครื่อง Windows ไปอะไรก็ไม่รู้ ต้องมาคอย keep enter มันนะครับ ก็อันนี้ครั้งแรกนานนะครับอันนั้นเราก็จะสามารถ refresh ได้ ก็ไอ้โค้ดที่เราจะทำการแก้เนี่ยก็อยู่ใน ตรงนี้นะครับ เราสามารถลองแก้เล่นได้ แต่ว่าผมจะไม่แก้ในคลิปนี้เพราะมันนานแล้ว อันนี้ก็รอมันอัปโหลดอย่างเดียว ก็ เนี่ยรอมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใครที่เขาเรียกว่านั่นก็จริงๆอ่ะยังไม่ลงอะไรก็ให้ไปดูคลิปตรงนั้นได้เลย แล้วก็มาเช็คที่ตรงนี้นะครับ บางคนรู้สึกโอ้โหนานมากนะครับมันมันไม่นานหรอกครับ เพราะว่า มาละนะครับ มันเป็นการบิวครั้งแรกมันจะนาน ดังนั้นเวลาจะอัปเดตโค้ดอะไรมันก็จะไวแหละ อันนี้ก็มาละ เดี๋ยวผมจะลองอัปเดตโค้ดให้ดูก็ได้นิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นมาที่แอปนี้ ผมจะลบงี้ทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ rf rnf แล้วกันนะครับ rnf แล้วก็แก้ตรงนี้เป็นคำว่า code mobile ผมกด save นะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่ามัน ผมจะ refresh โดยการกด อาร์ อาร์ เบิ้ลๆนะ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเร็วนะครับ อันนี้ผมต้องขอ enter คือ Windows มันชอบต้องขอ enter นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ auto save นะครับ auto save ยังทำไมมันไม่แก้ จริงๆมันต้องแก้นะ <laughs> นะครับ อ่าอ่ามาละ โอเคป่ะนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าคลิปว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะครับ กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ subscribe สวัสดีครับ